พระองค์ทรงถ่ายจากเรือพระที่นั่งซักเซนในระหว่างการเสด็จประพาสสู่เมืองพอร์ตซาอิดนับเป็นภาพถ่ายฝีพระหัตถ์เพียงภาพเดียวที่ทรงบันทึกบรรยากาศของคลองสุเอซเมื่อหนึ่งร้อยปีที่ผ่านมาไว้อย่างชัดเจน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะเส้นทางเสด็จพระราชดำเนินเพื่อประพาสยุโรปครั้งที่สองของพระพุทธเจ้าหลวงนั้นเข้าใกล้ยุโรปมากขึ้นเรื่อยๆแล้วนะคะมาในเที่ยวนี้ทรงแวะพักที่ศรีลังกาแล้วก็ที่อียิปต์ด้วยนะคะมีเรื่องราวต่างๆน่าสนใจมากมายค่ะวันนี้เราจะมาคุยกับแขกรับเชิญสองท่านนะคะท่านแรกค่ะคุณพิษณุจันทร์วิทันอธิบดีกรมเอเชียใต้ตะวันออกกลางและแอฟริกานะคะส่วนอีกท่านหนึ่งค่ะรองศาสตราจารย์ดอกเตอรธเนศอาภรณ์สุวรรณนะคะคณบดีคณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะสวัสดีทั้งสองท่านค่ะ
สวัสดีครับ
ก่อนจะพูดถึงเส้นทางที่ทรงแวะระหว่างทางไปยุโรปนะคะอยากพูดถึงเรือก่อนว่าเรือซักเซนที่ที่ท่านประทับเพื่อเดินทางต่อไปยังยุโรปเนี่ยมีนัยยะสำคัญอะไรไหมคะที่ทรงโดยสารโดยเรือของชาติเยอรมัน
ผมว่ามองได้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 สองสองสองแง่นะครับ
ค่ะ
เอ่อถ้าผมมองในแง่ของ การ รักษา balance ของประเทศต่างๆเนี่ย
ค่ะ
ในตอนนั้นเนี่ย เยอรมัน มหาอำนาจต่างๆคือเยอรมันอังกฤษฝรั่งเศส รัสเซีย
ค่ะ
เส้นทางของของเรือเนี่ยซึ่งเป็นของบริษัทที่เรียกว่า นอร์ดอยเชลอยเป็นเยอรมันนะครับแต่อีกแง่หนึ่งเนี่ย ก็มีการพูดกันว่า ในการไปครั้งนี้เนี่ย ทรงประหยัดพระราชทรัพย์
อ่า
คือซื้อตั๋วโดยสารไป เหมือนคนธรรมดาเนี่ย
ค่ะไม่ได้เอาเรือส่วนพระองค์ไป
แทนที่จะ หรือไม่ได้เช่าทั้งลำไป
ค่ะ
นะครับแต่ว่าซื้อตั๋วไป
ค่ะ
ก็มองได้สองสองแง่นะ
ค่ะอาจารย์ล่ะคะ
ดีครับ ครับก็เห็นด้วยให้ด้วยตามตามที่ท่านอธิบดี เสนอเนี่ยฮะ คิดว่า ความจำเป็นทางการเมืองภาพลักษณ์ทางการเมืองระหว่างประเทศในตอนนี้ไม่มีความจำเป็นแล้วนะฮะคือสยามเป็นที่รู้จักนะฮะแล้ว
เอาละค่ะทีนี้กลับมาที่เส้นทางเสด็จพระราชดำเนิน
อ่า
จากจากสิงคโปร์จากยะโฮไปที่ศรีลังกา
ฮะ
อันนั้นก็เป็นหนึ่งในจุดที่เรือต้องแวะอยู่แล้วใช่ไหมคะแต่แต่
ใช่
นัยยะอื่นๆที่เมื่อท่านทรงแวะที่นั่น ความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับศรีลังกาตอนนั้นเป็นยังไงแล้วก็ ถ้าเราจะสัมผัสได้ก็คือไทยกับศรีลังกาเนี่ยเราจะเราจะใกล้ชิดกันมากในเรื่องของศาสนา
ใช่
ไทยกับลังกาที่จริงแล้วเนี่ย เราเพิ่งฉลองความสัมพันธ์ห้าสิบกว่าปีไปเนี่ยก็เมื่อเร็วๆนี้นะครับแต่นั่นไม่ใช่หมายความว่าอันนั้นหมายถึง ในฐานะเป็นประเทศ
ค่ะ
ที่เป็นเป็นเป็นได้รับอิสระเอกราช
ค่ะ
แต่ว่าความสัมพันธ์พุทธศาสนาไทยกับกับลังกานั้นเนี่ย
ย้อนไปนาน
เอาจริงๆเนี่ยสมัยสุโขทัยนะแปดร้อยปีไปแล้ว
ค่ะ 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 เอ่อ ตอนที่ท่านเสด็จ เอ่อ ศรีลังกาครั้งแรก ตอน ตอนไปเสด็จประพาส Europe ครั้งแรก เห็นบอกว่ามี มีเรื่องที่ไม่สบายพระทัยเกิดขึ้นที่ศรีลังกา การเสด็จไปครั้งที่สองนี่ นี่จะทำให้พระองค์หนักพระทัยไหมคะ
ไม่มี
เท่าที่อ่านก็ไม่ ไม่ไม่เห็น
ครั้งที่สองไม่ครั้งที่สองไม่ฮะฮะแต่ว่าบังเอิญเจอเจอมีพระราชปุจฉาท่านท่านส่งไปที่กรุงเทพให้กรมพระยาดำรงประชุมนักปราชญ์ราชบัณฑิตสิบสองท่านตอนนั้นนะ
ค่ะ ค่ะ
เพื่อที่จะตอบว่าคำถามมีว่ากรมสมมุติท่านจำวัดเสียแล้วหรือยังใครเป็นคนพูด กรมสมมุติคือกรมสมมุติอมรพันธ์นะฮะแต่
ครับครับ
ท่านจำวัดเสียแล้วหรือยัง ก็แปลกมากพูดว่ากรุงเทพตอบไปสองครั้งครั้งแรกตอบไม่ถูกนะท่านบอกว่า กรุงศรีอยุธยาสิ้นไม่สิ้นคนดีนะให้ตอบกันใหม่นะฮะ ครั้งที่สองครั้งที่สามมันถึงจะตอบถูกต่างๆนั่นใช่ไหม
ค่ะ
ก็ก็มีคนหนึ่งที่พยายามจะตอบคือบอกว่าสงสัยจะคนพูดจะต้องอยู่แถวลังกาเนี่ยนะ
ครับ
อาจารย์แอบต้องเล่าย้อนหลังนิดหนึ่งว่ามี
พยายามจะหาไปหามาครับครับ
มีเรื่องอะไรซ่อนอยู่ที่
อ่าอ่าอ่า
ที่ท่านต้องต้องค่ะ
อ่านี่แหละแล้วก็คือแล้วก็เฉลยไงเขาบอกว่าเดาว่าเป็นพระชินวรวงศ์
ค่ะ
พระชินวรวงศ์ก็คือพระองค์เจ้าปฤษฎางนะ
ค่ะ
พระองค์เจ้าปฤษฎางนั้นจริงๆแล้วก็คือเป็นหนึ่งใน เจ้านายที่ร่างคำกราบถวายบังคมทูลเรื่องการจัดการเปลี่ยนแปลงการปกครองสยาม
ค่ะ
ให้รัชกาลที่ห้า นะ
ครับ
พระองค์เจ้าปฤษฎางเป็นเป็นทูตคนแรกนะที่ประจำปารีสดูแลกิจการใน Europe ทั้งหมดเลยต่างๆนั้นนะ
ค่ะ
ก็พอมันจงมันเกิดวิกฤตที่อังกฤษยึดพม่าและฝรั่งเศสก็ เข้ามายึดในอินโดจีนต่างๆเนี่ยใช่ไหมก็ให้พระองค์เจ้าปฤษฎางเนี่ยประชุมกันแล้วก็พูดไงว่าดูสถานการณ์ตอนนั้นว่าเป็นอย่างไรเนี่ยไหมปรากฏว่าท่านประชุมจริงๆเลยนะแล้วก็ร่างเป็นคำ เอ่ออะไรคำกราบบังคมทูลยาวเหยียดเลยนะฮะ
ครับ
เสนอมากกว่าแค่ สถานการณ์นะแต่เสนอถึงขั้นบอกว่าอะไร เปลี่ยนต้องเปลี่ยนการปกครองเลยนะนะ
อืม เป็นเรื่องใหญ่มากสำหรับยุคนั้น
ใหญ่มากนะอันนี้ กลายเป็นเรื่องใหญ่มากแล้วก็เลยถูกเรียกตัวกลับนะฮะนะพระองค์เจ้าปฤษฎางก็เลยพูดง่ายว่า ถูกพูดง่ายว่า ไม่ไม่ไม่ให้ไป เนี่ย เป็นทูตต่อไปแล้วเนี่ย
ค่ะ
ท่านอยู่กรุงเทพพักหนึ่งท่านท่านก็ไม่รู้จะทำอะไรในที่สุดก็เลย
ก็เลยไปบวช
คือไม่เป็นที่โปรดปรานแล้วพูดง่ายว่าก่อนนั้นท่านเป็นคนโปรดคนหนึ่งนะเพราะไบรท์มากเรียนเก่งมากต่างนั้น
ค่ะ
ก็เลยไปบวชที่ที่ศรีลังกาไปสร้างวัดอยู่ที่นั่นต่างๆนั้นก็เลยไม่แน่ใจ
ซึ่ง ค่ะ และช่วงเวลาที่เสด็จไม่ ไม่ได้มีการพูดถึงว่า
ไม่ไม่ไม่ อืม
ไม่เห็นว่ามาเฝ้านะแต่ว่า
ค่ะ
ครับคงคงไม่ไม่ฟังไม่ได้ฮะ
ผมผมนึกขึ้นได้อย่างคุณยุพาพูดถึงเรื่อง
ฮะ
ที่ว่าไม่ทรง พอพระทัยในเรื่องของศรีลังกา
อืม ฮะ
ในครั้งแรกเนี่ย ก็จำได้ว่าท่านเสด็จไปที่พระธาตุธาตุเนี่ยเขี้ยวแก้วเนี่ย
ค่ะ
ครับครับ
แล้วก็คืออันนี้แสดงเห็นว่าท่านทรงระวังพระองค์มากว่า
อืม
ทรงเห็นว่าพวกแขกเนี่ยไปไปดูดูถูกพระองค์ท่าน ไม่ใช่พระองค์ท่านฉุนเฉียวอะไรไม่ใช่นะอันนี้มองกันไป
ค่ะ เหตุการณ์เป็นยังไงคะตอนนั้น
ก็คือว่าเสด็จไปที่วัดเนี่ย
อืม
นะครับที่พระที่พระเกี้ยวแก้วเนี่ย
ค่ะ
พวกแขกก็พาเข้าไปดูพระเกี้ยวแก้ว ในระหว่างที่ไปเนี่ยก็วุ่นวาย ตามภาษาแขกสมัยก่อน
ครับ
มีทั้งเสียงอึกทึกคึกโครมร้อนแน่นไปหมดเบียดพระองค์ท่านหมด
ค่ะ
ก็ทรงขอดูขอจับ พระธาตุก็บอกว่าไม่ได้
ค่ะ
เขาบอกว่าอ้าวไม่ได้แล้วทำไม คนอื่นถ้าถ้าคนจับไม่ได้เนี่ยแล้วมาอยู่นี้ได้ยังไงพระธานก็ถาม ก็ตอบว่าคนจับได้มีเฉพาะ governor เท่านั้น
เออ
อื้อฮือ
อะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ย
ครับ
ก็เลยทรงบอกว่า ถ้าอย่างนั้นเราก็จะกลับเพราะการที่มาเนี่ย ก็จะมาบูชาพระพุทธเจ้าและพระพุทธเจ้าก็ไม่เคยที่จะปิดบังพระองค์ ก็สู่ประกาศศาสนาอย่างเปิดเผยทำไมทำอย่างนี้ก็อันนี้ผมอ่านจากพระราชเลขาถึงสมเด็จพระศรีวัชรินทร์
ค่ะ
ท่านก็ทรงอธิบายว่าท่านไม่ได้ฉุนเฉียว
ครับ
แต่ว่าเป็นการคล้ายๆดูถูก สุดท้ายท่านก็กลับ
เอาเอา governor คือผู้ว่ามาเทียบกับกษัตริย์ค่ะ
ฮะ ฮะ แล้วก็กลับ กลับแล้วก็ผู้นั้นก็ตามมาขอขอพระทานพระอภัยโทษ
คงจะเกิดจากความเข้าใจผิดไม่รู้หรือว่าไม่ทัน
ก็เขาที่
ของคนรับเสด็จ
ผู้นั้นก็อธิบายว่าตัว
ค่ะ
คนที่รู้เรื่องเนี่ย เห็นว่าคนเยอะอยู่ในห้องนั้น
ค่ะ
ก็เลยอยู่ข้างนอก แต่คนที่ไม่ให้ไม่ให้พระองค์ท่านจับเนี่ยเป็นแค่ผู้คุม
แล้วก็ไม่รู้ว่าพระองค์ท่านเป็นใคร
ก็ก็คงรู้แต่มารยาทพระองค์ไม่มีนะครับ
อ๋อค่ะ
อันนี้ก็เป็นเรื่อง
ค่ะที่แต่แต่อย่างไรก็ตามก็ก็ก็ยังคงความสัมพันธ์อันดี
ครับ
ในในในด้านอื่นๆนะคะไม่ได้ไม่ได้ถือเอาเรื่องส่วนพระองค์มาทำให้ความสัมพันธ์นั้นเสื่อมถอยไป
ครับ ครับ
นะคะ
ครับ
ทีนี้มีเวลาอีกเพียงนิดเดียวก็คือหลังจากนั้นก็ก็เสด็จจาก ศรีลังกาเข้าไป
ใช่ใช่
อียิปต์
ครับครับ
นะคะไปคลองสุเอซซึ่งก็ได้ได้ทอดพระเนตรแล้วทั้งสองครั้ง ทำไมยังทรง อยากที่จะกลับไปทอดพระเนตร อาจารย์มีอะไรจะเสริมไหมคะในประเด็นนี้
ของสุเอซนั่นผมว่าในแง่ของการเมืองระหว่างประเทศเนี่ยสำคัญมากเลยนะเพราะมันเป็นเป็นที่เพื่อไงว่าแย่งอำนาจเป็นศูนย์กลางของทางเศรษฐกิจการควบคุมเนี่ยแล้วก็เพื่อไงว่า
ค่ะ ค่ะ
ต่อมาอังกฤษก็จะได้ใช่ไหมแล้วก็เพื่อไงว่า ดินแดนตะวันออกกลางเนี่ยจนบัดนี้ก็ยังเป็นปัญหา
ค่ะ
ใหญ่มากในการเมืองประเทศเพราะว่ามันมีทั้งทรัพยากรมีทั้งจุดยุทธศาสตร์
ค่ะ
ที่จะคุมโลกต่างๆเนี่ยใช่ไหมเพราะฉะนั้นการ การเข้าไป ไปศึกษาไปดูต่างๆเนี่ยนะมันมันเป็นความจำเป็นอะที่ผมคิดว่ามันจะต้องเข้าใจให้ได้เนี่ยฮะนะครับ
ค่ะ ก็เลยเสด็จเป็นครั้งที่สองนะคะวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะขอบพระคุณทั้งสองท่านมากที่มาให้ความรู้กับเราค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมคะคราวหน้านะคะเราจะตามเสด็จพระราชดำเนินนะคะคราวนี้จะถึงยุโรปแล้วนะคะโดยจุดแรกที่ทรงแวะที่ยุโรปก็คือเมืองเนเปิลประเทศอิตาลีค่ะพบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีค่ะ